สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ พฤศจิกายนของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมีนค่ะ มีกรกฎแล้วก็มีพิจิกนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีน กรกฎหรือพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงไม่ว่าสถานะปัจจุบันระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอะไรกัน คุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำไปดูกัน ขอให้ชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ มีไพ่เลดี้นะคะ แล้วก็มีไพ่คอฟฟิน มีเกณฑ์ที่เราไปเจอกับเมื่อรักมันบูดนะคะ มีคนคนหนึ่งเห็นค่าตัวเอง มีคนคนหนึ่งเห็นค่าตัวเอง มีคนคนหนึ่ง รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเจออยู่มันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้ มีคนคนหนึ่งเข้าไปข้องเกี่ยวกับ การจบ การแยก การห่าง สิ่งที่ไม่สามารถ ปล่อยให้เจริญเติบโตต่อไปได้ เวอร์ชั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถรวมถึง สภาวะของการที่เรารู้สึกเราทุ่มเทเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย แต่เราก็ ไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค คุณผ่านสภาวะตรงนี้มาจนสภาวะนี้สอน ตัวคุณให้คุณรักตัวเอง ให้คุณเลือกที่จะสู้ เลือกที่จะทำอะไรให้กับตัวเองมากขึ้น มองว่าอย่างนั้น ขอไพ่หน่อย รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง เหมือนบางคนมีเป็นคนโสด แต่บางคนมีเกณฑ์มีคนคุย แต่อาจจะยังไม่ได้ ลงรอย ลงรอยลงเอย joyfulness falseness reverse โอเค messenger wife reverse เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้ commitment เป็นเพื่อนกันยังสื่อสารกันไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ทักคุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่ไพ่ของคนที่ ลงเอยกันในเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาของการดูใจ ส่วนหนึ่งมันมาจากการพัก เนาะ มันมาจากการพักจากคนเก่า พักจากสถานการณ์เก่าๆ แล้วกำลังมาเริ่มอะไรใหม่ๆ เห็นคนยังไม่พร้อม เห็นคนยังไม่พร้อมนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไหนมาดูซิ เป็นยังไง ความรู้สึกของคุณนะชาวธาตุน้ำที่มีต่อความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ต่อเขาเป็นอย่างไร ไม่รู้นึกถึงใครเนาะ มี Devil ขึ้นมาเลย มี Devil มีเด็กถือเหรียญ มีไพ่ Queen ถือไม้ มีไพ่ Wheel of Fortune มีไพ่9เหรียญ แล้วก็มีไพ่4ไม้ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ดึงดูด คุณคิดเลยว่าถ้าตัวคุณเองต้องการมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย ถึงเขาจะโอเคไม่โอเค ถึงเขาจะเคย ทำอะไรมาผ่านอะไรมา หรือเคยทำไม่ดีกับเรายังไงบางทีเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เราอาจจะยกโทษให้เขาได้ด้วยไพ่ Devil ที่ขึ้นมา เพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนสื่อถึงกันได้บางอย่าง รสนิยมบางอย่างมันตรงกัน ไปดูไพ่เขาหน่อย เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำ มีไพ่3เหรียญ มี3เหรียญ มีไพ่ Lovers มีไพ่4เหรียญ มีไพ่1ดาบ มี Hangman แล้วก็มีไพ่6เหรียญ เป็นหน้าไพ่ของความสัมพันธ์ที่ เรียกว่ามีการเป็นผู้ให้แล้วก็มีเรื่องราวของ การ support ได้ด้วยนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาหลายใบอยู่นะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง จากที่เห็นเนี่ยในเวลานี้ในความสัมพันธ์ บางท่านเป็นคนโสด โสดแบบโสดจริงๆอะไรเงี้ย โสดจริงๆเลยอะไรเงี้ย แล้วตัวคุณเองอะ แอบมีความรู้สึกว่าในเวลานี้สิ่งที่คุณขาดมันคือเรื่องของคู่ แต่ประเด็นคือไอ้คู่ที่เข้ามาเนี่ย มันก็สามารถเป็นคู่ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เขาดูมีเสน่ห์จัง เขาดูเข้าหาจัง แต่จริงๆแล้วการเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นการเข้ามาเพื่อที่ตั้งใจจะพัฒนากับเราหรือเปล่า พอมี Devil ขึ้นมากับ มี Devil กับเด็กเหรียญนะ บางทีมันสามารถไปถึงการที่เราไปเจอคนที่เขาอาจจะ take ผลประโยชน์จากเราได้ด้วยอะค่ะ โดยการที่เข้ามาแล้วบอกเจอเราปุ๊บ แล้วก็ชอบเลยรักเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เลยแบบใช่เหรอ คุณอาจจะคิดด้วยตัวคุณเองว่าใช่เหรอ ก็ได้ เพราะคุณก็ ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วคนคนนี้หายไปไหนมาแบบนี้ได้ ในความสัมพันธ์นี้คุณยังคงเชื่อในเรื่องของคู่อยู่นะคุณยังคงเชื่อในเรื่องของคู่อยู่แต่คุณก็แอบมีความรู้สึกเหมือนกันว่าแต่มันเป็นคู่ยังไงล่ะทำไมเขาถึง เหมือนแบบบางคนมีช่วงที่มีคู่อาจจะทุกข์ส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้พี่ก็แอบมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะทุกข์มากกว่าตอนที่คุณเป็นโสด และด้วยการที่คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง toxic มา คนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้ตามไพ่ Coffin ที่ขึ้น นะคะความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วความสัมพันธ์ที่ห่างแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วไม่รักเราจริงอะเราเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์จากเราหรือเข้ามาแล้วแบบทำไมแบบ ทำนิสัยไม่น่ารักกับเราแล้วคุณก็เลือกที่จะเป็นโสดแล้วก็ปล่อยไปถึงแม้คุณจะมีความเชื่ออยู่ก็ตามว่าเป็นคู่แต่คุณเริ่มมีความเชื่อใหม่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วว่า คู่ถ้าเจอคู่ที่ไม่ดีอะเลือกที่จะไม่มีคู่ก็ได้หรือถ้าเราจะได้เจอใครจริงๆที่เป็นคู่เราเราก็ควรจะได้เจอคนที่ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยถือว่าถูกต้องนะมันเพราะว่ามันเป็นการที่เราไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอย่างน้อยเชื่อเถอะว่าการมีคู่มันก็จะควรที่จะต้อง มีความสุข เนาะ สองมาดูกันในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา เขาสัมผัสได้เลยว่า มันคือความสัมพันธ์ของการที่เป็นผู้ให้ คุณอยู่ในสถานะของการเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์นี้มีอะไรสามารถพูดคุยสามารถสื่อสารกับเขาได้ ความสัมพันธ์นี้มันมีอยู่แค่2อย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเปย์ให้เขาเขาต้องเปย์ให้คุณ ถ้าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเขาไม่ได้เปย์ให้เราคำว่าเปย์ในที่นี้บางทีมันหมายถึงการเลี้ยงข้าวก็ได้ มันหมายถึงการซื้อของให้ก็ได้มันหมายถึงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสะดวกสบายก็ได้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการให้เงินอย่างเดียวอะ แต่มันคืออะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณเบาขึ้นหลังจากที่ได้เจอคนคนนี้อย่างนี้ได้ด้วยนะสองถ้าไม่งั้นมันจะภาระตกหนักมันจะเป็นที่คุณเลย มันคือการที่เขารู้สึกได้ว่าการมีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเนี่ยชีวิตเขาสบายขึ้นแต่ภาระนั้นมันตกอยู่ที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นภาระนู่นนี่นั่นมันคือเราเป็นคนที่รับผิดชอบแล้ว เขารักเราไหมมีความรักให้เราค่ะด้วยขึ้นไพ่ The Lover แต่ก็ไม่เท่าความสะดวกสบายที่ตัวคนเองสามารถมอบให้เขาได้อะดิ เป็นเวอร์ชั่นตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคุณรักคุณชอบคุณรู้สึกอะไรกับใครที่ต่างถ้าสมมติหน้าไพ่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานน่ะมันคือสภาวะที่คนคนนี้เขาก็ชอบคุณแต่ส่วนใหญ่เขาจะคิดกับคุณในเรื่องของผลประโยชน์หน้าตาทางสังคมภาษีทางสังคมแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานมากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ในขณะที่เราอินกับเขาไปแล้ว มันจะเป็นเวอร์ชั่นประมาณนี้ไม่ได้มาหลอกหรอกแต่ว่ายังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นมันสามารถเป็นอย่างนี้ได้ถ้านอกเหนือจากนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวของอย่างที่พี่อ่านไปตอนต้นเพราะว่า เรียกว่าในปัจจุบันเนี่ย มีเข้ามาหลากหลายรูปแบบละกัน เพราะฉะนั้นการเตือนไว้ให้ระวัง เป็นสิ่งหนึ่งที่หน้าไพ่มักจะขึ้นมาเตือน ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันสำหรับหน้าไพ่ของชาวธาตุน้ำนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกับคนคนนั้นนะ ที่คุณนึกถึง เป็นอย่างไร Strength ค่ะ 5 ไม้ 7 เหรียญ มีไพ่ควีนถือถ้วย ระวังการมีประเด็นจริงๆ 1 เหรียญ ควีนถือดาบ ระมัดระวังการมีประเด็นปัญหาในเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องคำพูดกับคนคนนี้ด้วยสิ่งที่เขาอยากที่จะได้ สมมติต่างคนคนนี้ก้าวเข้ามาหาเรา เขาอยากจะได้ผลประโยชน์จากเรา สมมุติเลยนะ เขาอยากจะได้ผลประโยชน์จากเรา เขาก็จะมาด้วยเรื่องของผลประโยชน์จริงๆ แต่เราจะไม่โอเค เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากได้ความรัก แต่คนคนนี้อาจจะไม่สามารถมอบความรักให้เราได้ เขาจะสร้างความฉุนเฉียวให้กับคุณจากในหน้าไพ่ที่ขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาระวังเกณฑ์การ มีประเด็นทะเลาะเบาะแว้ง ถ้ามันเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานแยกแยะให้ได้ แต่ถ้ามันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง พิจารณาดู นะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย อะไรที่ทำให้คนคนนี้ก้าวเข้ามาหาเรา แล้วก็เลือกที่จะพูดคุย ในเรื่องราวของผลประโยชน์กับเรา ทั้งๆที่บางทีอาจจะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น มันเป็นเวอร์ชั่นเนี้ย จากในหน้าไพ่เนี่ย ไพ่เหมือนแบบอยากให้ใช้สติเยอะๆเลยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะใจคุณอะไปแล้ว ใจคุณอะไปแล้ว เริ่มรู้สึกดีกับเขาแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ เหมือนแบบเขาจะเทคผลประโยชน์จากคุณได้มากขึ้น เรามาระวังนิดนึงนะคะ ขอไพ่หน่อยนะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้คุณ คิงเหรียญนะจ๊ะ 10 ดาบนะคะ 10 ถ้วยนะคะ แล้วไพ่แฮงแมนนะ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าใครเจอลักษณะความสัมพันธ์ที่เจอเราแล้วปุ๊บหลงไหลปั๊บ หรือใช้คำพูดที่เราฟังดูแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างทะแม่งทะแม่งอะ Love at first sight มันมีอยู่จริงนะ แต่มันอาจจะไม่ได้มีง่ายขนาดนั้น เวอร์ชันประมาณเนี้ย ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกใน10ถ้วยว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เอาในเรื่องคำพูดหรือในความสัมพันธ์ในเวอร์ชันที่ไม่โอเคมาล่อหลอกเรามาพูดคุยกับเรา แต่จริงๆเขามีผลประโยชน์ที่ได้อยู่ รักครั้งนี้ถ้าได้เจ็บจะเจ็บนานนะ 10 ดาบแฮงแมน ขึ้นประมาณนี้นะคะ ด้วยจังหวะดาวด้วยแหละ พี่มีความรู้สึกอย่างนั้น จังหวะของดาวด้วยนะคะ ก็ยังไงอะ มีนก็มีราหูทับ เนาะโมเมาไทยราหู มีราศีมีนใช่ไหมพิจิกก็มฤตยูเล็งอยู่อ่ะไปสองละกรกฎเป็นยังไงอะ กรกฎดาวเจ้าเรือนปัตตนิเหรอ เราเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเสาร์ตกภพมรณะ ก็มันก็ยังไม่ work มีกรกฎพิจิกมองว่า ก็มีเกณฑ์ที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ work ในการพัฒนาในเวลานี้สำหรับคนใหม่ๆส่วนคนเก่าๆก็ให้ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงแค่นั้นเอง นะคะ โอเคจบไปแล้วสำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุน้ำสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ